갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
สวัสดีจ้าทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับ Sadednat นะคะ เมียฝรั่งinUK นะคะ มื้อนี้กะบ่เว้าหลายอุ๊กกะสิเว้าหลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อมาฟังเอาเด้ออันสิพาเว้าพื้นผัวมื้อนี้อันเบิงแม่เฮ็ดหยังมื้อนี้ยำมาม่าเว้าพื้นผัวนะคะ เว้าพื้นผัวเว้าพื้นความหลังพี่น้องเว้าพื้นความหลังให้ฟังมื้อนี้กินไปเว้าไปแล้วจ้ะ เออกะอย่าอันถือซ่าแล้วจะกินไปเว้าไป ตอนนั้นเดทกันใหม่ๆเนาะพี่น้อง เดทกันกับแฟนล่ะ ทุกคนต้องมีล่ะบ่น้อยก็หลาย ส่วนมากถ้าเขาเดทกับฝรั่งนี่พี่น้อง มันต้องมีเรื่องนี่เข้ามาแน่นอนล่ะแนทว่า อยู่ที่เฮาสิแก้ปัญหาจังใดเด้อจ้ะอันนี้ประสบการณ์แนทเด้นี่ มือที่สามอันผู้สาวเก่าแน่ อันเขาไปเดทบ่ได้เดทกับเฮาคนเดียวแน่อย่างสิฝรั่งเนาะตอนมันสิบินมาเดทกับเฮานี่พี่น้อง เจ้าอย่าไปคิดเด้อว่ามันสิมาเดทกับเจ้าคนเดียว ส่วนมากหน่อยแฮงเด้สิมันสิมาเดทกับเจ้าคนเดียวเพราะว่าในแอป อันนี้เว้าถึงคนที่คุยแอปแอปคือแนทเด้อจ้ะเพราะว่าในแอปนี่มันหลายแฮงผู้หญิงผู้ชายก็หลายเฮาก็บ่ได้คุยคนเดียวคือกันนะเฮาก็ต้องคิดในแง่นั้นนำเด้พี่น้องเราบัดนี้นางมาเดทแซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อทุกผู้ทุกคนสิว่าบ่เอิ้นนางมาเดทกับแนทอยู่เมืองไทยเด้อบินมาเนาะนางก็ไปเช่าโรงแรมแนทก็ลางาน อาทิตย์หนึ่งไปเดท ไปเดทกัน อันมื้อแรกนี่ไปเดทแล้วแม่นบ่พออันฮอดมื้อที่หกฮอดมื้อที่หกแล้วมื้ออื่นเช้าแนทต้องไปเฮ็ดงานได้บัดนี้พี่น้องแนทลางานบ่ได้โดน อันมื้ออื่นเช้าของอีกมื้อหนึ่งนางก็ต้องไปอันหาอันหมู่นางนะหมู่แบบบ่เชิงว่าหมู่ดอกอันเด็กน้อย แต่ในระหว่างนั้นเฮาก็อยู่นำกันเด้พี่น้องเพราะว่านางบินมาหาแนทเดือนหนึ่งมาอยู่แนทเดือนหนึ่งเด้พี่น้องลองใช้ชีวิตอยู่นำกันเดือนหนึ่งเด้บ่แม่นขี้ๆเด้พี่น้องบ่แม่นเล่นๆเด้โสใช้ชีวิตเบิ่งเลยเด้ว่าสิรอดถึงสิร่วงแล้วจ้ะแนทนี่เออก็บัดนี้อันนะอื่นเช้ามานางก็ไปซื้อของฝากมาฝากอันหมู่นางหลายๆคนเนาะนางก็เอาไปฝาก แต่ว่าคนนี้เป็นเด็กน้อย อยู่ในไอจีนางบอกว่าหมู่เคยหูจักกันสองสามเทื่อเคยอันเล่นน้ำสงกรานต์นำกันแต่ปีใดบุนางว่า นางเอาขนมไปให้กันเนาะยามมื้อเช้าอยู่สวนจตุจักร แนทก็คิด อ้าว บักห่านี่ มึงบ่ได้มาเดทนำกูคนเดียวตั๊วนี่ แนทก็คิดไปละเด้พี่น้อง บ่มีว่าคิดดีเด้ คิดไปพุ้นละไว้ก่อน เจ้าอย่าไปหาคิดว่า โอ้ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเด้อสาวๆ คิดอิหยังก็ซ่าง คิดเข้าข้างเจ้าของไว้ก่อนเด้อ อย่าไปคิดเข้าข้างผู้ชายเด้อ ข้อยสิบอกซุมเจ้าไว้ แต่ว่านางก็เอาไปให้เขาอีหลีอยู่ แนทก็โทรไป แนทเฮ็ดงานอยู่เที่ยงเนาะ แนทก็โทรไป ถามว่าเธออยู่ไส อยู่กับอันหมู่ว่าซั่น อันอีนางอันนั้นนางก็หัวเนาะ หัวใส่โทรศัพท์ล่ะ ก็บ่ได้มีหยัง แนทก็เชื่ออยู่ว่าหมู่ เพราะว่าหยังนางก็ฮู้อยู่เนาะว่าอันผัวแนทนี่ก็มีแนทแล้ว คบกับแนทแล้วอิหยังซี้ นางก็สิเห็นอิหยังแน่เนาะ ยามคุยกันยามหยัง เฮาก็เชื่ออยู่หม่องนี้ ผ่านไปแล้วเด้ ผ่านไปคนแรกอะเด้ เด็กน้อยคนนี้ อายุ 22 มั้ง แนทอายุ 29 แล้วตอนนั้น ตอนที่เดทกันนะพี่น้อง นางก็กลับมา แนทก็เลิกงานมาพ้อกันเด้บัดนี้ พ้อกันอยู่ห้อง พ้อกันอยู่ห้องเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ แนทบอกว่าลบ เธอเอาขนมไปให้กันแล้วบ่ นะวะ แล้วแล้ว นางว่า นางว่า ลบ บล็อก นางว่า เธอสิบล็อกหรือบ่บล็อก บล็อกเด้พี่น้อง นางก็บล็อก แนทว่าบ่ต้องเป็นหมู่ดอก แนทว่า เบิ่งจากรูปในอินสตาแกรมแล้ว มันบ่คือคนที่สิมาเป็นหมู่เด้พี่น้อง ใส่เสื้อแบบโชว์นั่นโชว์นี่ แล้วพิมพ์ข้อความมาจั่งซี้ แนทนี่บ่เอาเลยเด้ แนทบอกว่าลบเด้อ ถ้าเธอสิมีหมู่ซี้ ฉันรับบ่ได้ดอก แนทว่า ฉันบ่เชื่อดอก บ่มีผู้หญิงคนใดเชื่อดอกว่าเธอสิมาคบกันแค่หมู่ แนทว่า แต่นางนั่นคบคิดแค่หมู่อีหลี แนทเข้าใจนางอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าแนทนี่บ่ ตัดเลย ตัดได้ตัดเลย ถ้าเป็นหมู่แนทอิหยังซี้ แนทฮู้จักซี้ บ่เป็นหยังพี่น้อง แต่จั่งซั้นเขาเจ้าคุยกันในอัน ก็สิพ้อกันในแอปนั่นล่ะ จั่งไปแอดไปหยังกันเนาะ แต่ก็เป็นน้องนางอีหลีอยู่ แนทว่า แต่ว่าแนทก็ตัดถิ่มเด้พี่น้อง ตัดถิ่มคนนั้นบ่พออีกเด้บัดนี้ บ่พ้ออันถ่านไฟเก่าอีกบัดนี้ มึงเอ้ย มา อัน ตัดถิ่ม ลบถิ่ม บล็อกถิ่มบ่พอพี่น้อง มาพ้อถ่านไฟเก่าอีกพี่น้องเอ้ย บัดนี้หนักไปน่ะ แนทพ้ออยู่สองเคส นำคนนี้เด้ แนทพ้ออยู่สองเคส ตอนที่แนทอันเลิกงานกลับไปอยู่ห้องนำกันเนาะ แนทก็คุย มีเมสเสจเข้ามา จึ้ง แนทก็เข้าไปอ่านเบิ่ง อ้าว ผู้ใดวะ แนทก็เข้าไปเบิ่งในเฟซในหยัง ก็เป็นของผู้หญิงคนนี้ล่ะ เขาเจ้าเคยคบกันมาก่อนแนทเนาะ 6 เดือน เขาเลิกกัน ผู้หญิงกลับมาเอาผัว กลับไปคืนดีกับผัวอยู่เมืองไทยพี่น้อง เขามีผัวอยู่แล้ว เขากลับไปคืนดีกันกับผัวเขาเนาะ แต่บัดนี้นางบอกแนทว่า เขาอันไลน์มาซื่อซั่น มึงสิไลน์มาซื่อหยังแนทว่า มึงลบออกเดี๋ยวนี้นะ มึงบล็อกมันเดี๋ยวนี้นะ แนทว่าแนทของขึ้นเลยเด้คนนี้ คนนี้ละเฮ็ดให้แนทแบบกลายร่างเป็นปีศาจเลยเด้พี่น้อง บ่มีเลยจ้ะ บอกไว้ก่อนว่า คู่ของแนทนี่ แนทนี่สิบ่มีโปรโมชั่นเด้พี่น้อง ถ้าเจ้ามีโปรโมชั่นกันแต่ทีแรกนี่ โปรเบิดนี่ซุมเจ้าสิลำบากเด้ แนทสิบอกให้ ทุกคนทุกคู่แหละพี่น้อง บ่ว่าสิว่าคู่ใดก็ซ่าง ถ้าซุมเจ้าใส่โปรหนักๆใส่กันหวานชื่นหวานแหววนี่ โปรเจ้าเบิดล่ะเจ้าสิรู้สึก แต่แนทนี่บ่มีโปรพี่น้อง แนทเป็นได้ แนทเป็นตั้งแต่แรกจนเท่าซุมื้อนี่ ก็เป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง ถ้าเจ้าสิฮักเฮา เจ้าต้องฮักเฮาเด้ สิมาให้เฮาเปลี่ยนแปลง อายุตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ สิให้เฮาเปลี่ยนไปเป็นในทางที่เจ้ามักนี่ มันเป็นไปบ่ได้เด้พี่น้อง คนเฮามันต้องปรับเข้ากันเคิ่งต่อเคิ่ง หั่นล่ะ แนทบอกว่ามึงบล็อกเดี๋ยวนี้ แนทว่า แนทบอกมัน ตอนแรกบ่บล็อกเด้ ในเฟซ แนทก็เข้าไปเบิ่งในเฟซนาง ก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะ ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาคอมเมนต์ในรูปที่นางเคยไปเที่ยวเกาะพะงัน มันสิเคยไปนำกันนั่นล่ะ นางเขา นั่นผู้หญิงคนนั้นมันเข้ามาคอมเมนต์เนาะ อัน ฉันคิดถึงวันเวลาเหล่านั้นจังเลย เพิ่นว่า เฮ้ ของข่อยก็ขึ้นบัดนี้ ข่อยก็เข้าไป ลบ เออ ลบ แล้วข่อยก็บอกมัน มึงสิบล็อกหรือมึงบ่บล็อก มันก็บล็อกเด้พี่น้อง บล็อก มันก็ยอมบล็อก ข่อยของขึ้นแฮงมื้อนั้น ของขึ้นไล่ขาอ้อมโรงแรมหนึ่งพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้ แม่เป็นซั่นอีหลี <laughs> แล้วบัดนี้อัน นางลบ บล็อกเด้พี่น้อง บล็อก บล็อกแล้วกลับไปนอนนะจ๊ะ นางนั่นบล็อกแล้วกลับไปนอน ฉันบล็อกแล้วเธอ ฉันบล็อกแล้วอย่าคิดมาก เพิ่นว่า บ่คิดมากอีหยัง มึงเด้อ มึงเด้อ มึงอย่ามาหาล้อเล่นกับกูเด้อ แนทว่า เออ มึงสิมาเดทหาสิแตกหยัง อยู่นำกันเป็นเดือนๆ มึงบ่ต้องมาใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ดอก แนทว่า กะพู้น ถ้าฮักกันหลายพู้น มึงกลับไปหากันเลยไป แนทว่าจั่งซี้ เออ แม่ก็ของขึ้นแฮงเลยพี่น้องมื้อนั้น เว้ามาแล้วก็สูน ขนาดผ่านมาแล้วเนี่ย แนทเชื่อแล้วว่าทุกคนต้องมีเรื่องมารหัวใจ เรื่องคู่แข่งทั้งหลายนี่ อยู่ที่ว่าซุมเจ้าสิจัดการจั่งใด พอฝรั่งมันเฟรนลี่พี่น้อง มันคุยแบบผู้หญิงไทยเห็นเขาก็มักกันง่ายนะพี่น้อง เฮาก็ฮู้กันอยู่ แล้วบัดนี้ นางอ่ะ อันผู้หญิงคนนั้น อีเมลมาได้บัดนี้พี่น้อง บล็อกเฟซแล้ว แล้วอีเมลมาอีก ผัวแนทหั้นนอนบัดนี้ นอนหลับ โทรศัพท์อยู่ข้างๆ แนทเห็นเบิด บ่ปิดบัง รหัสอีหยังแนทฮู้เบิด พี่น้อง นางบอกเบิด แล้วบัดนี้ตึ้งเข้ามาอีก ตึ้งเข้ามาอีก แฮงใดบัดนี้ แนทเข้าไปอ่าน อันผู้หญิงคนนั้นบอกว่า ฉันขอโทษ ทำไมเธอต้องบล็อกเฟซฉันด้วย ทำไมเราไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้นะ ข่อยก็ของขึ้นอีกพี่น้อง มึงสิมาเป็นหมู่อีหยังแนทวะ แล้วก็แก่คอผัวขึ้นมาอีก มันนอนอยู่เด้พี่น้อง แนทแก่คอมันขึ้นมาอีก เบิ่งนี่แหละจะว่า มึงลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้แนทว่าอีหยังของมึงอีกนี่แนทว่ามึงมีฮอตอีเมลมึงมีอีหยังกันแต่สักกะลาดได้อีกแนทว่าเออมึงคือบ่บล็อกให้เบิดแนทว่า ของขึ้นกินน้ำกันเด้อพี่น้อง บล็อกเดี๋ยวนี้บล็อกให้เบิดแนทว่า แล้วบัดนี้นางก็เลยขอฉันตอบคอมเมนต์เขาก่อนได้ไหมว่ามึงสิไปตอบอีหยังมันอีกแนทว่าเออแนทก็ของขึ้นเด้อพี่น้องของขึ้นแห้งๆอันกับเคสนี่อีหลีฮู้บ่อันผู้หญิงคนนั้น ไลน์มานั่น ฉันขอโทษหยังมีการบอกว่าอันฉันถือของเพิ่นว่าเออผัวเก่าเฮ็ดของใส่เพิ่นว่า มึงสิมาถือของอหย่างงามนี่ข่อยก็ของขึ้นเด้บัดนี้เออมึงอยากถือของอีหลีบ่เดี๋ยวมึงสิได้พ้อของแน่ว่าเออ มันเทิงหัวเทิงแลนเทิงย่านน่ะพี่น้องอ้อมเตียงอยู่มื้อนั้นอยู่ในโรงแรมเนาะเออของข่อยขึ้นพี่น้องเอ้ยแน่ว่ามึงสิมาถือของอีหยังแน่ว่าแต่มึงทันละคบกูของมึงคือบ่ออกของมึงสิมาออกอย่างยามนี่ยามที่มึงคบกูแล้วแน่ว่าเออ แล้วบัดนี้อัน นางพิมพ์มานางถือมนต์ดำเพิ่นว่าโอ้ยข่อยก็ของขึ้นที่นางกลับไปคืนดีกับผัวนางนะนางถือมนต์ดำเพิ่นว่ามึงสิมามนต์ดำอีหยังของตั้งอยากขึ้นถ้าสิมนต์ดำอีหลีนั่นของออกของเข้าอีหลีมันบ่ได้มาอยู่ฮอดป่านนี้ดอกพี่น้องคนเฮาน่ะมันฮู้กันอยู่เจ้าของกลับไปอันกับผัวเจ้าของแล้วยังสิสกหลอกกลับมาอีกอันผ่านไปหลายเดือนเติบเด้พี่น้องบ่แม่นว่าปุ๊บปั๊บแล้วนางสิมาคบกับแนทบ่แม่นเด้ กลับประเทศไปละเที่ยนึงหุ่นไปดูแลพ่อพ่อนางก็ป่วยเนาะบินกลับมาอันเดทกับแนทคุยกับแนทได้สักพักนึงแล้วผู้หญิงคนนี้กลับเข้ามาอีก บ่ยอมปล่อยว่าไงแล้วบัดนี้ของข่อยก็ขึ้นบัดนี้ ข่อยบอกว่ามึงลบมึงบล็อกมันเดี๋ยวนี้นะมึงสิพิมพ์หยังมึงพิมพ์ให้กูเห็นกับตาแล้วมึงก็ส่งไปแล้วมึงก็บล็อกเดี๋ยวนี้แนทว่าเออ มันก็พิมพ์ได้พี่น้องพิมพ์ต่อหน้าแนทนั่นล่ะฉันขอโทษเธออีหลีฉันเฮาอย่าคุยกันอีกเลยฉันก็มีแฟนเป็นคนไทยคือกันกับเธอฉันบ่อยากเฮ็ดให้เขาเสียใจผัวแนทพิมพ์แบบนี้อยู่ในโรงแรมล่ะพี่น้องมันพิมพ์แบบนี้แล้วมันก็ส่งตึ้งกลับไป นางอันนั้นก็สิของขึ้นเติบอยู่ล่ะเพิ่นเออ แบบว่า นางก็คิดว่าแฟนแนทสิกลับไปเนาะถามใจแนทตอนนั้นถ้าแฟนแนทกลับไปเอาเขาแนทเป็นหยังบ่แค่สิรู้สึกว่าโอ้มันเป็นซี่เนาะแบบก็สิรู้สึกเสียเส้นประสาทอยู่แต่สิมาให้ฟูมฟายหลายมื้อบ่แนทบ่ซั้นพุ่นจ้าหาผัวใหม่ผู้ขาเออเพราะว่าเป็นหยังแนทก็บ่ได้คุยคนเดียวบ่ได้สนคือกันพี่น้องแต่ว่าตัดสินใจสิคบกันแล้วก็อยากสิคบแค่คนคนเดียวบ่อยากสิไปคบแบบว่าหลายๆคนหลายๆคนจังซี่แหมพี่น้องเออมันปวดหัว แต่ถามว่าแนทคุย หลายๆคนบ่คุยได้พี่น้องแต่ให้คบพ้อมาเดทนี่มีนางคนเดียวบ่ได้ ไปเดทไปหยังกับคนอื่นนะพี่น้องบ่ทันละได้ไปเรียนรู้ แต่ถามว่ามีคนฮักจริงจังคุยจริงจังบ่มีเด้พี่น้องสิมาโตมาแต่งมันมี แต่ว่านะเฮาได้เลือกแล้วไง แล้วเธอสามารถเฮ็ดให้เฮาเชื่อใจบ่ได้ เฮาก็ไปนำกันบ่ได้แนทว่า เออ แนทบอกเลิกเด้ คือแนทสูน ขนาดนางส่งข้อความกลับไปแล้ว นั่นไห้กอด เฮาสิเป็นสิตายได้บัดนี้ เออ แนทบอกเลิกเด้พี่น้อง แนทของขึ้นแฮง แนทสูนเว้ามา เบิ่งติล่ะ เจ้า ข่อยคาแต่ฝอย ข่อยบ่กินซ้ำ เจ้าว่าเบิ่ง เบิ่ง เป็นจั่งซี้อะพี่น้อง มันนี้แนทก็เลยบอกว่า มึงห้ามติดต่อกันอีกเลยนะ ลบออกไปให้เบิดนะว่า แนทบ่มักเลยเรื่องหมู่นี่แนทว่า ถ้ามึงยังสิคุยแบบนี้ กูก็สิคุย แนทว่า ฉันก็สิคุย แนทว่า ขอโทษนะจ๊ะ เว้าบ่ม่วน ผู้ใดรับบ่ได้ก็ผ่านเด้อพี่น้อง แนทบอกนาง ไห้สิเป็นสิตายพี่น้อง เพราะว่านางนั่นฮู้อยู่แล้วว่าแนทนี่ ถ้าว่า <laughs> สิเฮ็ดหยังนี่แนทเฮ็ดเด้พี่น้อง แนทบ่มีว่ามาอิมาอ้อ อย่านะเธอจั่งซี้จั่งซี้ บ่ แนทเป็นซี้ล่ะพี่น้อง ปกป้องเจ้าของหลายกว่าสิ่งอื่น ปกป้องความรู้สึกเจ้าของมาก่อน เพราะว่าฮู้เลยว่า ถ้าเจ็บนี่มันเจ็บหนักเด้พี่น้อง ถ้าเฮาให้ใจเขาไปตูมนึงนี่ เจ็บมานี่ แอะ แปรตายพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นมาว่าบ่เคยเจ็บ เจ็บอยู่ เจ็บกับคนไทยล่ะ บ่ได้เจ็บกับฝรั่ง ฝรั่งบ่เคย มีคนเดียวเด้พี่น้อง บ่ ก็บ่เทใจ ของเขาอยู่ไกลนำ เฮาไปเชื่ออิหยังลมปากคนได้ขนาดนั้น เนี่ยเป็นซี้พี่น้อง นางก็ลบก็บล็อก บล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง มันหลับ แนทก็เอาโทรศัพท์มันมานั่ง มันหลับนอนหลับ แนทก็เลื่อนในเฟซนะพี่น้อง อันกับผู้หญิงคนนี้ แนทก็เลื่อนไปเบิ่งทุกโพสต์เลย ย้อนกลับไป 5-6 ปีที่แล้วในเฟซแนทนั่ง สู้ตายเด้ สู้ตายเด้ ลบเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ลบรูป ลบหยังที่เขาเคยคอมเมนต์อิหยัง ลบถิ่มเบิด จั่งนอนเด้พี่น้อง แนทก็วางโทรศัพท์เอา แล้วแต่เธอบัดนี้ จั่งนอนเพื่อความสบายใจของเฮา แต่หลังจากนั้นก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ผ่านไปได้ดีพี่น้อง ก็บ่มีปัญหาอิหยังอีกเลยเด้พี่น้อง เพราะว่าแนทก็ลบ อัน คนที่แนทคุยหลายๆคนคือกัน แนทก็ลบก็บล็อก เพราะว่านางก็ตกลงแบบว่าจริงจังนะพี่น้อง แต่บ่แม่นว่าลบหลังจากนั้นเลยเด้ แนทบ่ได้ลบหลังจากนั้นเลยเด้ ขนาดนางบินกลับไปประเทศนางแล้ว แนทก็ยังคุยเด้พี่น้อง คุยกับคนอื่นๆอยู่น่ะ แนทบ่ได้สะออนปานนั้นเด้พี่น้อง จนหมู่แนทถาม หมู่อันรุ่นน้องเนาะ อัน เอี้ย เอี้ย เจ้าคือยังคุยอันกับคนอื่นอยู่ไว้ มึงสิไปไว้ใจมันติผู้ชาย แนทว่า มันสิเว้าจั่งใดก็ได้ตั๊ว แนทว่า อย่าไปหาเชื่อเขาปานนั้น แนทว่า กูบ่เชื่อหัวปอดไผเด้ แนทเว้าจั่งซี้เด้พี่น้อง แนทสอนหมู่ เออ มึงอย่าไปหา ฮักเขาสิเป็นสิตายเด้อ เจ็บมานี่เจ็บหนักแท้เด้ แนทว่า นั่นล่ะพี่น้อง ประสบการณ์ของแนทเนาะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ อันฟันฝ่ามาจนว่าพี่น้องเอ้ย ถ้ามันบ่เคลียร์บ่ชัดอีหลีนี่ก็บ่แต่งบ่หยังเด้พี่น้องย้อนหยังมันก็สิมีปัญหาหลังแต่งงานอีกคือเก่า เพราะว่าปัญหาอันก่อนแต่งงานนี่ เจ้ายังเคลียร์บ่ได้ เจ้ายังคุยกันบ่ทันได้รู้เรื่องอยู่เจ้าสิไปแต่งแต่งแต่งว่าแต่เป็นฝรั่งนี่บ่เด้แนทบ่เด้พี่น้อง ถ้าเจ้าบ่เคลียร์บ่หยังหึจนนางเอาแม่เอาน้องเอาหยังโทรมาคุยกับแนทพู้นเด้พี่น้องกลับไปประเทศแล้วนะนางย้านแนทแบบว่า อันไปคบคนอื่นย้านแนทถิ่มนางนะ เอาแม่โทรมาหาเฮาซุมื้อเว้ากันบ่รู้เรื่องดอกก็บ๊ายบาย say hello ซื่อๆทุกมื้อทุกมื้อแม่นางก็น่ารักน่ารักกับพ่อนางแล้วพี่น้องแนทก็เลยเห็นในความดีของเขา ก็เลยเปิดใจให้นางนะจนนางขอแต่งงานล่ะแนทก็จังบอกผู้ชายคนที่แนทคุยๆเป็นหมู่เป็นอ้ายเป็นหยังมาก่อน บอกเพิ่นว่าเฮาก็แนทก็เลือกล่ะเนาะว่าสิคบกับคนคนนี้อิหยังซี้เขาเจ้าก็เข้าใจเด้เพราะว่าแนทก็บอกเขาเจ้ามาตลอด ว่าแนทก็คบกับผู้ชายตุรกีคบอีหลีอีหลออยู่จั่งซี้นะแต่เขาเจ้าก็เต็มใจที่สิยังคุยกับเราอยู่เด้พี่น้องคุยก็เป็นอันหมู่เป็นน้องกันเนาะแล้วแต่หลังจากนั้นก็บ่เป็นหมู่เป็นน้องแนทก็เห็นใจหัวอกแฟนเราคือกันแนทก็บอกเพิ่นว่าขออนุญาตลบบล็อกเฟซอิหยังซี้เนาะห่าลางคนมีแนทเป็นหมู่ในเฟซแนทก็บล็อกแนทก็บ่อยากให้แฟนแนทเสียใจคือกันนะ เพราะว่าเขาเจ้าก็ตกลงสิแต่งสิหยังกับเราแล้วเนาะก็ประมาณเนี่ยพี่น้องเรื่องของแนทเนาะเป็นจั่งใดเจ้าว่ามันบ่ได้ว่าสิมาอันสวยหรูโรยด้วยดอกกุหลาบเด้พี่น้อง มันมีปัญหาทุกคู่นั่นล่ะ อยู่ที่เราสิแก้ไขจั่งใดบ่ว่าปัญหาก่อนแต่งปัญหาหลังแต่ง แต่ทุกอย่างนี่เราต้องเคลียร์เด้พี่น้อง เคลียร์บ่แม่นสิมาเงียบยอม เจ้าสิบอกเลยคันเจ้ายอมแต่ทีแรกเจ้าต้องยอมไปตลอดเด้พี่น้องเป็นซั้นอีหลีของกฎมนุษย์ บ่ว่าสิกับผู้ชายไทย ผู้ชายฝรั่งคือกันเบิด ถ้าเจ้าเป็นฝ่ายยอมเขา เจ้าก็ต้องยอมไปตลอด ถ้าเราคุยกันตั้งแต่แรก ปรับจูนเข้าหากันคนละครึ่งละครึ่งทุกอย่างมันก็โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ประมาณเท่านี้แหละเนาะจ้ะแล้วก็เว้าหลายแล้วยาวอยู่คลิปนี้ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนั่นล่ะประสบการณ์คู่แข่งชีวิต คู่แข่งความรักของแนทก็เป็นประมาณแหละพี่น้อง มีเท่านี้สำหรับอันผู้ชายคนนี้นะจ้ะก็ถือว่าฝ่าฟันบ่ฝ่าฟันเด้พี่น้องฝ่าฟันกับความรู้สึกเขาความรู้สึกเขาตอนนั้นเนาะ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอตัวไปนั่งกินมาม่า ยำมาม่ากับหมู่เจ้ากะอยู่ดีมีแฮงนะจ๊ะ มีความสุขสมหวังทุกประการนะคะโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อน bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะผู้ใดมักอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แนะนำเด้อขอคนละ1ไลค์นะคะ1ไลค์ bye bye
Be better with somebody like me, but worst of all, you.